I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now.
นี่งามหมอ นำไปเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่
ถึงแล้วนะคะ
หัวหินนะคะ อยู่ที่โรงแรม B2 นะคะ เราถึงแล้วค่ะ กับการที่ขับมอไซค์วนอยู่หลายรอบนะคะตรงนี้
ไปผิดด้วยอ่ะ
705 ตรงลิฟต์เลยค่ะ
อืมเลขสวย
สุดยอดค่ะทำยังไงคะตอนนี้
อ่า
หวยประจำวันที่16 705
นี่
เย้ ว้าวอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยขอเตียงเดี่ยวได้ไหม
มินิมอลมาก เออดูห้องน้ำ
โยก
ห้องน้ำเธอว่าเขาไม่ได้นะ
อุ้ยพอดี
เขา
โยก
นี่อ่ะ
มึงจะต้มมาม่าใช่ไหม
เออเรามีอันนั้นแล้วใช่ไหมคีย์การ์ดเราอยู่ไหน
นี่ไง อยู่ที่โต๊ะอันนี้ ว้าว
ดูดี
ดีอ่ะแต่กูก็คือต้องปีนอ่ะ
อืม
ถ้ากูนอนเนี้ย
อ่ะ อ่ะเนี่ยดู
นอนฝั่งไหนอะโยก
นี่เดี๋ยวครูเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
ทดสอบความนิ่มนะคะ โอ้โหนิ่มมาก
โอ้โหย
โอ้
นิ่มมากแม่
เตียงสูงเท่าไหร่ เปิดแอร์ก่อนเลยเปิดแอร์เปิดแอร์ เปิดแอร์ยังไง อ่าเนี่ยอ่ะที่นอน ถ่ายไว้เป็นความทรงจำนี่
รีโมทแอร์อยู่ไหนคะตอนนี้
อ่ะที่นอนคุณเบนซ์อ่ะเบนซ์เธอต้องกระโดดนอนแล้วนะเบนซ์นะ <laughs> ดู
จะเอ้ยเดี๋ยวจะไปเอาเตียงมาต่อ เอาเก้าอี้ต่อ
นี่
รีโมทอยู่แล้ว
รีโมทแอร์อยู่ไหนอะ
ตรงนี้ป่ะ
ไม่เห็น
เปิดแล้วอะ
นี่
โอ้ยนี่ไง
นี่ วิวสวยๆ นี่ ติ๊กเลยติ๊กเลยถ้าอยากได้ก็ติ๊กเอานี่ นี่ ของแพทแพทบอกห้ามตีไข่
ตีไปแล้วอันเนี้ย
<laughs> เออมีชีสด้วย
ดูมันดิ
นี่
ขอบคุณสวย
น้ำจิ้มของหล่อน
สามรส
นี่คนนี้สองถ้วยไปเลยครับคนนี้ นี่สวยมาก เป็นคนถ่ายที่ไม่ถ่ายตัวเองนะถ่ายแต่คนอื่น เออ โอเค หมายถึงวิว โอเค
ห่วย
นี่ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะ กับการใช้เวลาวนอยู่รอบจังหวัด
วู้ฮู้250
คือแล้วว่า เออ น่ารัก
ดูความหลอกลวงของกล้องเรา อันนี้คืออะไรวะอันนี้มีพริกป่นนะ สไลด์
ความ
อย่าเพิ่งสิหานั้นก่อนสิ
เทออกมาเลยแล้วก็คว่ำ
ไม่
แล้วแต่ดวงเลย คนละกี่ตัว
วันนี้ต้องมากิน
มีไหม
จั่วได้ตัวเดียวหรือว่าจั่วเรื่อย
ตัวเดียว
มันจะเจอ
ๆตัวเดียว อ้าว
สีขาวมันของเขามันมี
ไม่ได้เธอจะบอกไม่ได้ดิ
ไม่แต่สีขาวอันเนี้ย
น่าจ้า6อันนี้เท่าไหร่นะ6ป่ะ7 8 9ป่ะ
อันนี้ 8ของแพ้ได้เกินแล้ว
อันนี้เท่าไหร่ นี่
เก็บแล้วก็
ชนะจ้า
ก่อนแล้วค่อยเลย
ข้าพเจ้าชนะจ้าสวยต่อ เธอตักไม่เซตไฟอ่ะ
เหมือนเพื่อนอ่ะ
มันไม่ถึงอ่ะ
ตักให้ดูนะคะ ตักให้กล้องดู
เข้าปากเลยเข้าปากไปเลยเบนจะ2 ชั่วโมงแล้ว นี่อ่ะ อือหือ ดุเดือดกำลังดุเดือดเป็นเกมที่ยาวมากเจ้าของร้านให้ ค่ะ
ศึกอันยิ่งใหญ่
ผู้ชนะรอบสองอ่ะ เราเป็นผู้ชนะรอบแรกนะอ่ะคนนี้คือใครอ่ะ <laughs> สองตาล้วนคืออะไร
สมัยอะไร แชมป์สองสมัยอะจ้า
อันนี้คือ
ศึกอันยิ่งใหญ่
ผู้ชนะรอบสองอ่ะ เราเป็นผู้ชนะรอบแรกนะอ่ะคนนี้คือใครอ่ะ <laughs> สองตาล้วนคืออะไร
สมัยอะไร แชมป์สองสมัยอะจ้า
อันนี้คือ เอาชนะไปแล้วต่อไปเป็นการแข่งรอบสุดท้ายแล้วนะต่อไปเป็นการแข่งขัน
อันนี้มันเหลืองนะ แพ้ต้องลงยังไง
อะไรก็ลงฝั่งโน้น จบ
อันนี้สีส้มอ่ะโอเค
มีอันนั้นมีอันนั้นอะแต่คนละสีได้ปะ
ไม่ได้ดิต้องสีเดียวกันดิ
ต้องสีเดียวกันแล้ว
บอบะหมี่
หน้าตาแชมป์มันจะเครียดเครียดหน่อยนะ
เท่าไหร่อ่ะ 7
8 9
8 9
6
6
7 8 9 10 11
กับ ได้ที่สอง
อ่ะเรา2-2กันนะเบน อุ้ยตายแล้ว ทำไมมามุมนี้มันแปลกๆนะเหมือนคุ้นๆนะ ตายแล้วตายแล้ว
เลยอ่ะ
อ่ะเบนเป็นไงบ้างเที่ยว3 วัน 2 คืน
รู้สึกสนุกแต่ ไม่สุดอ่ะรู้สึกว่ามันไม่สุดมันรู้สึกว่ามันขาดแบบ
ทำไม ขาด
เที่ยวเหมือนแบบ
คนขับรถใช่ไหมเพราะว่าเธอขับคนนี้
<laughs> ไม่เหมือนมันไม่ครบอะรู้สึกว่ามันยังไงไม่รู้อะเหล้าก็ไม่ได้แดกอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อืม เออสะพานปลาก็ไม่ได้ไป
ไม่แบบเออ แบบกลางคืนก็แบบ โล่งมากเลยไม่มีอะไรเลยแต่ผู้ชายดีนะ
อืม อืมเล่นน้ำเป็นไงบ้างวันนี้
ดำ
<laughs>
เค็มแล้วก็แบบอะไรก็ไม่รู้ว่าเพื่อนป่วยอ่ะเพื่อนเจ็บอะไรก็ไม่รู้เดินไม่ระวังอะพวกเนี้ย
เออ
โอ้โหไม่เหมือนเลยคนตามหลังตลอดนะปลอดภัย
เออ
ว่ายน้ำไม่เป็นก็อย่างนี้แหละ
ถามอะไรต่อดีอ่ะ
อ้าว
อืม
สิรู้ปะ
ชอบอะไรกับข้าวชอบอะไรที่นี่ชอบอะไรไหม
ที่ตอนเนี้ยที่ชอบที่สุดก็คือโรงแรมโรงแรมดีมาก
โรงแรมอืม
โรงแรมดีมาก แล้วก็ดีที่เรามีมอไซค์
เออ
ถ้าเราไม่มีมอไซค์ก็คือ
ลำบากล่ะ
โรงแรมก็จะไม่ดีต่อไป
อยากนอนที่นอนใหญ่ไหม
ไม่
<laughs>
รู้สึกว่าที่นอนนี้ดีสุด
เออแล้วคราวหน้ามาอีกจะวางแผนยังไงดี
ถ้ามาหัวหินอีกจะไม่เลือกฝั่งนี้จะไปโรงแรมแถวนู้น
อ่า
เพราะขี้เกียจกลับรถและยูเทิร์น
อืมแพงนะฝั่งนู้นอะ
ก็ดีกว่าฝั่งนี้ไหมล่ะ
<laughs> แค่นี้แหละแพทเป็นไงบ้างครับทริปเที่ยว3 วัน 2 คืน
ก็ดีค่ะ
ตอบแบบยิ้มแล้วแบบยิ้มแบบธุรกิจอะเป็นไงบ้างยาวๆหน่อยอะ
ได้แผลกลับบ้านด้วยอ่ะ
เป็นไงบ้างขอดูตีนหน่อย
คนเดินไม่ระวังอ่ะ
ไหนวะมันเป็นรอยเฉยๆมันไม่ได้แบบเป็นแผลลึกอย่างใครบางคนหรอกนะ
อืม เป็นไงบ้างแล้วเป็นไงบ้างคุณในฐานะที่เป็นพนักงานบัญชีของทริปนี้โอเคไหม
แล้วก็นับซ้อนตลอดทาง
ก็
<laughs>
ได้ตังค์ก็เหลืออยู่นะก็ประมาณแบบพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย
อืมตังเหลืออยู่ใช่ไหม
เหลือ
เป็นไงบ้างนั่งรถสบายดีไหมหรือว่าอยากขับบ้าง <laughs> อยากขับไหมเช้านี้พรุ่งนี้เช้าขับไหม
สบายมาก
เออกับข้าวคิดว่าไงแพงไหมที่นี่
แพง
อืมคิดว่าอะไรเฮี้ยที่สุดที่แบบ
มึง
มึง มึงแย่งผ้าห่ม
<laughs> เอาอย่าพึ่งดิอะไรที่ไม่ประทับใจราคาอะไรที่ไม่ประทับใจ
ราคาที่ไม่ประทับใจก็คือเราอาหาร
อาหารที่ไหนที่ริมชายหาดเด้อ
เออ
อืม
250
ไอ้สัส250อะไรวะ
แพง
กุ้งผัดผงกะหรี่
ตอนแรกบอกกับกูว่าอย่างเดียวก็ได้สักพักไม่ได้
อืม ตอนแรกบอกอย่างเดียวก็ได้สักพักบอกว่าสองอย่าง
เออ แล้วที่เปลี่ยนเสื้อผ้าคุณประทับใจไหมครับที่เปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่ไม่พอใจ
เยี่ยมมากเลยอ่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าแบบเป็นห้องน้ำแบบเปลี่ยนเสื้อผ้า
<laughs> อ่ะคุณเล่าที่มาของแผลก่อนว่าคุณได้แผลมายังไง
ตั้งใจ
ถามนี้ว่าเดินตามใครเดินตามใคร
เดินตามหมาไป มันเป็นแค่รอยช้ำเฉยๆค่ะ
แล้ว แล้วตัดไปดูตีนคนที่ตามคนที่เดินนำอ่ะ
เออดูตีนคนที่เดินนำด้วย
หนักไปอีกนะ
เออ
ก็คือเวลาเจอใช่ไหมแบบ
เออ
จะชอบแบบ ยกขึ้นก่อนไง
อืมอืมแสบไหมแสบไหม
แสบ
ที่นอนเป็นไงชอบไหมที่นอนคู่กับเราเราเป็นคู่นอนที่ดีไหมเราเป็นรูเมทที่ดี
ไม่มึงชอบแย่งผ้าห่ม
<laughs> เออกับข้าวอะไรอร่อยบ้างหรือว่าโรตีชอบไหมโรตีที่เราเพิ่งไปกินมาวันเนี้ยชอบไหม
อุ้ย ไม่ชอบโรตีแต่ชอบคนได้ปะคนขายอ่ะคนทำอ่ะได้ปะคนทำดีมากเลยอ่ะ
มักคนขาย
เออแล้วเรารู้สึกยังไงที่เล่นเกมแบบว่า <laughs> แพ้รวดสี่ตาแบบเออเป็นไงบ้าง
มันไม่ใช่แนวทางของเรา
เออ
ก็แบบแชมป์สองสมัยติดก็นั่งแบบ
อืม
เออเออรู้สึกกดดันไหมที่อยู่กับคนเก่งๆอย่างเรา <laughs> แล้วก็เล่นเกม
อุ้ย
เออ
สวัสดีค่ะคุณ Yok ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณคิดยังไงกับทริปหัวหินครั้งนี้คะ
รู้สึกว่าเจ็บตีนมากเลย
ไหนดูแผลนะคะ
เป็นทีมที่
นี่นะคะคือแผลคนที่พานำเดินนะคะ
เป็นทีมที่แสบตีนแล้วก็นะกินน้ำเค็มไปหลายอึก แล้วก็ได้ฉี่ที่แบบทะเลด้วยถือว่ามาถึงที่นะ
อาหารทะเลอร่อยไหมคะเป็นไงคะ
โอ้พอสำนันนะเนาะหรือว่า
เคย เคยมาค่ะ
รู้ว่า พวกเราจนหรือว่าแบบเงินไม่ถึงหรือเปล่าแต่เราก็เตรียมตังค์มา
อืม
9,000 นะใช่ไหม
เอิมบอกแบบข้อดีข้อเสียของทริปนี้หน่อยได้ไหมคะ
แพงแพงชิบหายอาหารริมทะเลก็แบบแพง แล้วก็คนหล่อไม่มีฝรั่ง
ทำไมแตกต่างกับกู
ฝรั่งก็มีแต่ ฝรั่งก็แก่ๆใช่ไหม
อือหือ
แล้วก็รถเนี่ยก็ลำบากนะยูเทิร์นบ้าง วันแรกเกือบตาย
ก็คือทริปนี้ไม่มีข้อดีเลยใช่ไหมคะ
ข้อดีก็คือเตียงนอน
ใช่ค่ะทริปเตียงนะคะ
เออได้นอนกับแพทถือว่าเป็นความโชคดี
ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าคุณไปทะเลครั้งแรกคุณรู้สึกยังไงคะวันเนี้ย
รู้สึกแสบตีน อย่างนี้เลยพูดว่าแสบตีน
คือคุณแบบว่าชอบเล่นน้ำอ่ะไปเล่นน้ำตั้งแต่คนแรกเลยอ่ะ
มันเค็มอ่ะ
คุณรู้สึกยังไงคะ
สำลักเลยเค็ม จริงๆอยากว่ายน้ำนะแต่ก็ว่ายไม่เป็นด้วยแล้วก็ได้แต่แบบ นั่งนั่งยองยอยองย่อเขาเรียกว่า
ยังเยอะ
ยองยอง
โอ้บ้านนอกแท้
เออยองยอง
บ้านนอก
นั่งยองก็ <laughs> ถามยังอีก
อาหารล่ะคะรู้สึกเป็นไงคะ เราเราไปห้างบ่อยมากเลยนะคะรู้ไหมคะ
พ่อสำนัน เออได้เกือบได้ทุกอย่างไปโมซีโมซีไป หลายอย่างแต่กับมวนอยู่
รู้สึกยังไงกับขนมเปี๊ยกเจ้านี้ค่ะ
รู้สึกว่าแสบแต่ว่าไข่เค็มนี่ให้ซ้ำพ่อซ้ำนี่ ให้ซ้ำนี่ไข่เค็ม
แตกต่างจากโรงเกลือไหมคะ
เออไข่
รีวิวไข่เค็มให้ดูหน่อยค่ะ
ลงเกลือยังประมาณซ้ำนี่แต่นี่อยู่ซ้ำนี่
อ่า
รีวิว อันนั้นให้ดูหน่อยค่ะ
รีวิวอะไร
ขนมเปี๊ยะ
ขี้ข้านเศร้ากินแล้วแล้วก็ ถ่ายรูปมือนี่มวนที่เขาแบบว่าอย่างนั้นเป็นสุดคุ้มอ่ะน่ารักแล้วก็ถ่ายรูปส้นตีนคือจะมีคนหนึ่งมันเห็น
อืม คุย
อย่างนั้นรูปนี้มันเป็น
คุย คุย
คุณชอบเซตไหนของรูปนี้รูปที่ถ่ายไปคะ
ส้นตีนอะ
เออชอบเสียส้นตีนกับ ที่เรานั่งอย่างนี้กัน
อืม
เอออันนี้น่ารักน่ารัก แล้วก็อะไรวะมูบูมแมลงก็น่ารัก
นี่
แล้วอะไรอีกวะ
จบแล้วค่ะ
อุ้ยใครเตือนไม่
วันนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายที่จะได้นอนโรงแรม B2 แล้วนะคะ
อืม
หัวหินเป็นวันสุดท้ายเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าอยากกลับค่ะ
รู้สึกว่า
แสบตีน
<laughs> รู้สึกว่าโรงแรมดี
เออมีลิฟต์
ดีที่เดียวมีอย่างเดียวที่ดี
คือโรงแรม
ใช่นอกนั้นก็เบเบ
ห่อนน้ำห่อนน้ำหัวหินห่อน
ใช่ ถ้าให้เลือกมาอีกก็
ไปชะอำเถอะไปชะอำอยากไป
<laughs> พัทยาเถอะ
ชะอำมันก็พัทยาพัทยาถึงเร็วกว่ากันไปพัทยา
ใช่ค่ะ
แพงอาหารแพงนี่ผู้ไม่อร่อยถนนก็เลนน้อยเหลือเกินรถเยอะ
ใช่ อืม <laughs> บีบแต่เก่งมากบีบแต่เก่งกว่ากรุงเทพอีกค่ะ
บีบแต่ทำเหี้ยอะไรบ่อยขนาดนั้น เออ
ก็ทริป3 คนของ เมด533
เออจะย้ายแล้วเพราะว่าเดี๋ยวแพทก็ตามหนุ่มปอโทไป
ใช่ แพทจะหนีเราแล้ว
เออแพทจะไปตามหนุ่มปอโท
เหลือ2 คน
แล้วก็จะไปหา
ที่
ตามหาอธิการบดี
<laughs>
สักที่
อธิการบดีหัวหินใช่ไหม
ใช่
เออสักที่หนึ่ง แล้วเบนน่าจะไปตามหานะ
ขอให้จบก่อนค่ะตอนนี้ ยังไม่เครียดเลยมาก
พรุ่งนี้ตื่นกี่โมง
เออวันสุดท้ายนะกันว่าจะตื่น8 โมงนะคะ ดูกันว่าจะตื่นไหม
ไม่จริงไม่จริง
8 โมงเท่ากับไม่จริงค่ะ
กลับยังไงพรุ่งนี้
<laughs> อ่ะ
บาย
บ๊ายบาย
จบแล้วค่ะ ห่วย
ขออนุญาตนอนสัมผัสได้คุณเบน ไปกินหมูกระทะมื้อแรกคุณรู้สึกไหน199
แหม อาหารมื้อแรกที่มาถึงที่นี่ก็คือหมูกระทะ
เออ
รู้สึกไม่คุ้ม
ทำไม
ส่วนตัวไม่คุ้มอิ่มเร็วแล้วก็แพง
อืม
ไม่ประทับใจชีส
มันมีคนหนึ่งอยากกินซีดนะแม่แต่มันกับบ่กินมันกินบ่เบิดนะแม่บักอันนั้นนะ
ใช่ <laughs> ชีสนี่แบบ
ฝากหยังถึงมันแบบที่สั่งฝากหยังถึงมัน
คุณเทพวะ
ให้คนสัมภาษณ์ฝากได้ไหม
บ่ได้บ่ได้ต้องถามคุณต้องถามคุณบ่ได้
ไม่เป็นไรเขาก็แบบก็เขาไม่รู้ไงเขาก็เลย
อืม
คนไม่รู้ไม่ผิดไง
รู้สึกยังไงที่เขาแบบว่า เป็นยังไซมากแล้วแบบโดนทักแบบว่าใส่หน้ากากด้วยนะคะเนี่ยสองสามรอบ
คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดไงก็เพื่อนแบบ
เออ
ก็แบบเพื่อนหน้าเล็กไงแมสก็เลยหล่นตลอดไง
เออแล้วเขาเฮ็ดแก้วน้ำล่มอ่ะ
ไม่เหมือนใครบางคนที่แบบหน้าใหญ่
<laughs> ที่เขาเฮ็ดแก้วน้ำล่มคุณรู้สึกไง
มือเราก็แบบไปโดนกันได้ผิดพลาดกันได้เป็นไงโอ้โหกูรู้สึกโคตรโกรธไปเนี่ย
เออ เออ
ก็รู้สึกว่าถ้าคิดจะมากินก็3 หัว800 กว่า
เออ
กินอย่างอื่นดีกว่า
อืมสิกินหยัง
แต่แค่แบบครั้งเดียวไงครั้งเดียวที่มาหัวหิน แล้วก็เป็นร้านที่ใกล้หอ
อืมร้านติดมันเนาะ
ใช่
มันบ่กินแล้วมันบ่
มันโลด
<laughs> มันโลดคือหยังมันหมู
<laughs> มีแต่มันหมู
<laughs> ยังประทับใจร้านเขาเจ้าแหน่ ประทับใจหยังพนักงานดีเด้วะ
ถ้า ห้าดาวให้3 ดาว
เป็นหยัง
ก็บอกว้าวเนาะ
ก็บ่ว้าวเนาะ <laughs> พนักงานดีบ่พนักงานดีบ่
บอกว้าว พนักงานบริการดีมาก
อืมเป็นหยังคุณก็เฮ็ดตะเกียบตกขอสัมภาษณ์
รู้สึก ก็มือคนเราก็มีผิดพลาดเนาะ
เออ
แล้วรู้สึกไงกินแต่เนื้อน่ะ
เคี่ยวยากมากเลย
<laughs> ตุยตุยตุยดูไหม
<laughs> ติดแข้ว
บ้านนอกภาษาน่ะ
แค่นี้แหละ
เออ
เป็นไงบ้างเบน
บ๊ายบายหัวหิน หนาว
หนาวแล้ว ง่วงไหมแพท หรือว่าอยากนอนต่อ อยากนอนต่อไหมจ๊ะน้องสาว จะกลับแล้ว อาหารเช้ามื้อกลับคืออะไร
มาม่า
มาม่าเพียวๆ เมื่อคืนนอนเป็นไงดีไหมเดี๋ยวปิด
นอนดี
นอนดียังไง เมื่อคืนนี้คุณดึงผ้าห่มแล้วคุณรู้ตัวไหมฮะ คุณต้องการอะไรจากเรา <laughs> เอ๊ะอยู่มาสัมผัสมือเราคุณคิดอะไรกับเราหรือเปล่าเมื่อคืนนี้
จะครับ
อ่ะสัมภาษณ์เบนเบนกินอะไรบ้าง
แฮม กับมาม่า
แอมอะไรโปโลน่าเหรอหรือว่าอะไร
อืม
โปโลน่ากับมาม่า อร่อยไหมมื้อเช้า
อร่อย อะไร
ถ่ายคลิปซื้อ คิดว่าเขาจะไปทันบอเวลาเนี่ย <laughs> ที่เขานัดกันไว้เนี่ย
ไม่รู้สินะ
อืม แค่นี้แหละ บาย
วันสุดท้า
บ๊ายบาย
บายบายดูสภาพห้องด้วย
ย
เฮีย
ดูฝั่งนู้นจะเรียบร้อยมาก
รักมอมากอะ รักมอมากขวดน้ำ อ่ะฝั่งนี้เรียบร้อยนะ
ฝั่งนี้เรียบร้อยสุดค่ะ
ขอดูเตียงนี้ด้วย <laughs> สภาพ
เสื้อผ้า
บ๊ายบาย พากลับหน่อย เออแพทไม่พูดอ่ะ บ๊ายบาย โรงแรมแจ่มมาก
แต่ทางเข้าก็แจ่มมากเหมือนกัน
แต่ทางเข้าหลอนนะ
ใช่ นี่คือสภาพทางเข้า และนี่คือที่จอดรถ
เออแต่ก็รักธรรมชาตินะที่นี่มีตำลึงมีกระถินนะ
ใช่
ถ้าหิวแล้วไม่มีอะไรกินสามารถมาเด็ดตำลึงที่
<laughs>
ต้องโรงแรม
นี่คือ แผน
เออสวยมาก เราอยู่ชั้น7นู่น ชั้นบนสุด รถเราเช่ารถกันมาด้วย วันละ 250
ทะเบียนนะคะทะเบียนที่ได้ก็คือ5562นะคะกับ6929นะคะ
เออ โบกมือหน่อยแพท สะพานอะไรนะเนี่ย
พระรามอะไรสักอย่าง
สะพานอะไรนะเบน ไม่รู้ พระราม 9เหรอใช่ไหม ไม่ใช่ สะพานอะไร
Wow.